เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น DP7 เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ID อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ 100%สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลยเพจแท้มียอดไลค์50,000 ขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นคิริโตะนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ว่าผมเล่นคิริโตะในรอบนี้คือผมจะเขาเรียกว่าตั้ง challenge ให้ตัวเองหรือว่า เอาพูดตรงๆก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทำนะผมวันนี้ผมก็จะแบบว่ามาอัดคลิปแบบคิริโตะไม่ออกสายคินั่นเองนะครับผมนะฮะก็ลองมาลองดูกันว่าคิริโตะที่ไม่ออกสายคิมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะมันจะโดนเขาเรียกว่ามันจะกากลงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะสายเวทผมก็เล่นไปแล้วกลัวอะไรวะแค่สายแบบไม่ออกคิมันไม่หนักหนาหรอกนะฮะ โอเค ต้นเกมก็ไม่มีอะไรทำอ่ะก็ <laughs> นั่งตีคลิปครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆดู map เฮ้ย ตีนกก่อนตีนกก่อน <laughs> เพื่อนบวกแต่กูตีนก โอเค ฟาร์มก็ผมว่าผมจะเอาเป็นสายธนูนะครับผมนะเพราะว่าผมจะเอา passive เอา ไอ้นี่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 ฆ่าเพื่อนกูเหรอเรียบร้อยสตาร์เบอร์ตรีม เอาเคียไปโดนยังได้ kill อยู่สวยเคียเกือบโดนล้านแล้วเกกู ผมจะออกเป็นธนูนะเพราะว่าผมจะเอา passive ของธนูที่แบบว่าตีมันมีสเก็ต damage เป็นเวทด้วยนะครับผมนะก็ไม่รู้อะเพราะผมไม่ได้ออกสายคีคือมันรู้ความรู้สึกผมมันน่าจะแรงขึ้นนะเพราะว่า passive ของมันคิริโตะเขาเรียกว่ามันจะเปลี่ยนความเร็ว กลายเป็น damage ด้วยนี่นะครับผมนะก็ออกเป็นธนูด้วยได้2 เท่าเลยครับผม เอ้าไอ้เหี้ย โอ้ อะไรเนี่ย มึงโซโล่ป้อมเลยอ่ะสวยตายไป เฮ้ย เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยนี่กูตีตั้งนานไอ้ลัดกูเฉยเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู อ้าวเดินมาแบบนี้ มึงทำอะไรกูไว้เมื่อกี้สตาร์บัตทีมโอ้โหมันเดินมาข้างหลัง ulti เลยฮะมาดิ ไม่ให้ไปไหนสตาร์บัตทีมอีกรอบเรียบร้อย มึงอีกตัวมึงอีกตัวไอ้สัตว์ ตัด buff มึงกันแล้วกัน เฮ้ย หิว buff ก็ผมหิว buff เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงโอ้โหโลกกระแทกหน้า มัน stun โคตรนานเลยฮะโอ้ไปแล้วจ้า ต้นเกมถือว่าเปิดได้สวยนะ2 kill ละ เฮ้ย บวกกันมันเลยนี่เพื่อนอุ้ย โอ้โหโคตรนานเลย ไอ้เหี้ย ไม่ได้ทั้งตัว ตีนกก็ได้ มังกรเล็ก เขาเรียกว่าอะไรกันวะ <laughs> กูเรียกสองอย่างกันนกมังกรเล็ก ออกแม่งฟอเรนทูธเลยนะครับผมนะฮะนี่ชิ้นที่3เลยบัดนี้เพื่อนเจอกูอีกแล้วสตาร์บัตรีมไปไหนกดพาณิชย์ไม่ต้องเดิน โอ้โหแค่นี้ก็แรงแล้วไม่ต้องออกสายชี้หรอกคิริโตะผมอ่ะ เอ้ยมึงเนียนตีป้อมงอนี่ยังไง3คิวเฮ้ย ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูสตาร์บัตรีมเอาเหี้ยผิดฟัง โอ้โห เอาลิกเตอร์ก็ได้สัตว์สตาร์บัตรีม โอ้โหเหี้ย กดเคาน์เตอร์กูแม่งผมเกลียดลิกเตอร์ตรง skill อมตะเนี่ยแหละเฮ้ย เฮ้ย อ้าวไม่กลับบ้าน ไม่กลับบ้าน มันหยามผมฮะ มึงคิดว่ากูฆ่าไม่ได้เหรอมึงคิดอ้าวมึงคิดว่ากูไม่เห็น ไปไหนโอ้โหเอ้ยสวยเพื่อน สตาร์วอทีมเอ้า สวยโหก็นึกว่าจะไม่ได้คิวแล้วเฮียผมอติพลาดไปโดนเพื่อนดีนะเฮียอะไรวะ เวเลสมันรู้งานนะมันวิ่งใส่ครับผมนะถ้าเป็นคนอื่นนี่แบบวิ่งหนีแล้วคือแบบคิดว่า ไม่ถึงอะอะไรอย่างเงี้ยนะหรือพลาดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเลยวิ่งออกแต่เวเลสรู้งาน ดีอยู่ดีอยู่ ไม่เลนล่างกันเยอะเลนล่างเยอะ เฮ้ยโลแบบนี้ ไปไหนไม่ปล่อยให้รอดลงหัวตีเลยกูอุ้ยใครมาใครมาอ้าวมาทำไม โอ้โหเฮียแม่งเข้าใกล้แม่งไม่ได้เลยโอเมก้า โอ้โหโล2เลยวะ ทำไงได้ก็ต้องปล่อยครับผม เข้าไปตายเปล่าฮะเอ้ยเวเลสมันโหดเกิน ทำอะไรวะ โอ้เฮียรอคาบ้านเลย เจ้าวะ เวเลส ใช่เปล่าวะมันอ่านว่าเรส เรส เฮียอะไรผมเขียนอะไรเนี่ยเลือดไม่กระดิก มันน่าจะด่าเวเลสเหรอบอกเวเลสหึกงี้อ่ะ มันออกการเวทไงดูดิมันออกทอย แล้วมันเป็นสายเวท โอ้ยอยากบวกกันแล้วอยากบวกเฮ้ยอ้าวเจอบินอยู่บนฟ้าบินอยู่บนฟ้าล่วงลงมาดิไอ้สัตว์ อุ้ย โอ้โหเฮียเฮ้ยแม่งสตันหลุดอุ้ยเฮียอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โหไอสัตว์เฮียไม่โดนอีก โอ้โห ผมชักจะแค้นมาละไอเฮียนี่ แม่งโอเมก้าแม่งโคตรปั่นเลยฮะไอเฮียแม่งปั่นจริงๆไอ้แม่งอันติแม่งหัวหมุนเลยไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยเพื่อนถอยเฮ้ยผมเป็น carry แถวนี้นี่ไง ไปไหนโทนก็เป็นแค่ชายหนึ่งคนนี่ไงล่วง ไม่ได้คิวด้วยไอสัตว์ ที่ต่อไปผมออกเป็นโอมิอาร์มนะครับผมนะฮะก็ ตีเร็วด้วยแล้วก็มันตีเร็วมันเพิ่ม damage ด้วยนะแล้วก็โอมิอาร์มมันก็มีในตัวอยู่แล้ว damage มันก็ได้2เท่าเลย damage อ่ะโอ้คุ้มจริงๆโอมิอาร์มเนี่ย ปั๊บอ้าวเฮ้ยล็อกใส่ สวยผมกะจะล็อกใส่ carry นะแต่ไม่ได้เล็งอะ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึง โอ้แค้นไอ้สัตว์มึงปั่นอุ้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อย มัน carry มันยิงฟรีผมแม่งหัวร้อนว่ะหัวร้อนกับโอเมก้าว่ะกูอยากฆ่ามันสักครั้งว่ะไอ้เหี้ยผมออกจากเกาะเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ออกสายคีก็ ไม่รู้อะไม่รู้จะออกอะไรแล้วอะเพราะมัน เฮ้ย โอ้โหดูมันปั่นนะฆ่าให้ได้เพื่อนโอ้โหไม่ตาย ulti อ๋อ ulti ใช้ไปแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งโอเมก้าอย่างปั่นเลยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย ulti เอ้าเหี้ยกดไม่ติดอีกเออสวย จะไปไหนไม่ให้รอดหรอกไอ้สัตว์โอ้สวยเพื่อน เฮ้ย ถอยนะกูถอยนะ เฮ้ยเฮียนี่เพื่อนบวกกันมาตี buff ไอ้สัตว์ไม่ให้ เพื่อนบวกแม่งตี buff เฉยเลยอะไรวะ เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหแม่งปั่นนี่โอเมก้า โอ้โหไม่เมนตีฮะโอ้ยเฮียโคตรแรงเลย ชิบหายจะแพ้ปะนี่ เฮ้ยเฮ้ยพลิกว่าเกมพลิก ชิบหายละ เวลาเกิดฮะล้วง carry ก่อนเลยสวย โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน อย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อน10 คิวแล้วโอ้โหไม่งอขี้บอกเลย เอ้ยสวัสดีดิกเตอร์ สวัสดีเพื่อนล็อกขาสตาร์เบอร์ตรีม โอ้โหเอ้ยสวยตายอยู่โอ้โหลงทู ulti เลยฮะ ทูระเบิดก็แรงเหมือนกันนะขนาดไม่ได้ออกคีมันก็พัน up อยู่ดีอะคิดสุดท้ายผมออกไปทารอนเลยก็แล้วกันนะฮะ เน้นตีเร็วด้วย ผมเปลี่ยนจากมุไอ้เขาเรียกว่านะโบเคนสเปียร์เป็นมุรามาสะนะครับผมนะเพราะว่าผมแค้นมาก แค้นใครก็น่าจะรู้ดีโอเมก้ากูออกมาเพื่อมึงเลยกูจะสับไม่ให้เละเลยฮะ เฮ้ยเพนโดดมานี่เอาสวยดิโดดมาทำไมนี่ไงล่วงโหฉันได้ชัดดาวด้วยสวย เฮ้ย ไอสัตว์เลยถูกโอเมก้าดิโอ้โหแม็กสตันอย่างนานเลยอะขนาดผมออก รองเท้าต้านฐานะมาแล้วนะเฮ้ยไอสัตว์มือยังไงวะไล่วัวตีเลยไม่พูดรำเพลง ล็อกขาสตาร์วัตตีมตายซะ ไอ้เหี้ยกูแค้นมานานขอได้ฆ่าสักที โอ้ ดันไม่ได้ ดันบ้านนะโอ้โหไอ้เหี้ยโอเมก้า นี่โอ้ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยแค้นว่ะมึงยังไงบอกได้นะสตาร์บัตตีไปทีนึงไปไหนล็อกขาโอ้โหล็อกขาไม่ได้โอ้โหดูมันเลือดมัน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย แค้นว่ะ แม่งตัวแม่งอย่างปั่นเลยอะอุ้ย ยังไง ยังไงคิดว่าเก่าอ่ะคิดว่าเก่าเหรอเฮ้ยสวยเพื่อนมาตามทันนะโอ้โหเลือดเด้งรัวๆเลยสตาร์บัตตีมเอ้าไอ้เหี้ยโอเมก้าโอ้ไอ้สัตว์ โอ้ยสวยตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่ ไอ้เหี้ยผมจะสตาร์บัตตีมไม่โอเมก้าเข้ามาปั่นมา stun กู โอ้ แทนที่ได้2 kill แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเข้าได้นะผมเข้าได้ไปดู damage แบบไม่มี true damage กันดีกว่าฮะ ตายเลยยังไม่ทันดาเบิร์ไอ้สตาร์เบอร์ตีมเลยไอ้เหี้ยลิ้นพันเมื่อกี้กูพูด true damage เฉยเลยแบบคี damage แบบที่ไม่มีคีครับผมเข้าไปยังไม่ได้แบบ สตาร์เบอร์ตีมเลยตายแล้วนะถือว่า damage ค่อนข้างที่จะแรงนะแบบไม่ได้ออกคีด้วยนะฮะ ชิบหายแล้วทุกคน ไฟในไฟตัดสิน เฮ้ยเฮ้ยเข้าเลยเหรอ สวยได้ตัวหนึ่งผม carry โอ้โหเฮียแม่ง flicker อีกไอสัตว์ เฮ้ย carry อยู่หลังอ่ะ เอาเฮียไปไล่แทงกันเฉยเลยเอาเรียบร้อย อ้าว <laughs> โอ้โหเทน เอ้ยพรโทนกับฮายาเตะ โทนใครว่าไหวไอสัตว์นี่ไงสตันมาแล้วเรียบร้อยโดนยิงเอ้ยโอ้แข็งว่ะนี่ไงแต่ก็ตายอยู่ดี โอเคฮะเรามาดู ตูเลนครับผม โอ้โหไม่ไหววะเรียบร้อย เกมพลิก เออ โอ้แข็งดูโอเมก้ากระแทกหน้าไปทีนึง โอ้โห เรียบร้อยพลิก เวเลสเกิดไม่ทันด้วย โอ้โหพลิกมา carry มันตัวเดียวเลย carry มันแม่งแรงมากเลยทุกคน ไอ้เฮียช็อตเมื่อกี้มันไม่ flicker หนีผมแล้วมันก็ตายอยู่อ่ะ ไม่เป็นไรพลาดผมพลาดเองอันนี้ไอ้เฮีย เกมพลิกเฉยเลย โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะครับผมนะว่าไม่มีคีย์เนี่ย damage มันจะเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห16 kill นะครับผมนะ16 kill 18 นาทีอ่ะผมว่ามันก็โอเคนะก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะโอเคก็กำลังพอดีไอ้เหี้ยแล้วทีมอะไรเนี่ย4 5 3 5กูเล่นคนเดียวปะนี่โอเคแล้วเดี๋ยวไปดู damage กันดีกว่าฮะโอ้ ดู damage ผมทุกคน 170,000ไอ้เหี้ยขนาดไม่ได้ออกคีนะเนี่ย170,000รับ damage 100,000นะครับผมนะฮะแล้วก็ teamfight 21 carry คือ80,000โอ้โห mage 80,000โอ้โหผมยังรับ damage กว่าแท้งอีกอะ เวเลส100,000รับ damage แล้วอีเวน 97,000ดูดิ คุณเล่นอยู่คนเดียวใน teamfight ผมก็เยอะกว่าเพื่อนเลย21โอ้ไอ้เหี้ย เล่นอยู่คนเดียวเลยฮะเกมนี้เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะก็ถือว่ามาดูขำๆนะครับผมนะว่าคิริโตะแบบไม่มีคิมันจะเป็นยังไงผมสรุปให้เลยว่าก็โหดใช้ได้อยู่นะครับผมนะแต่ว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับสายคีอ่ะ ผมเล่นได้เลยแหละนะครับผมนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย